สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ วันนี้วันพุธสวัสดีทุกคนครับ รักทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมาตามติดชีวิตลูกฟาร์มของเรานะครับ เจ้าของฟาร์มไฮโดรตะวันไม่ใช่อะไรนะตะวันไฮโดรฟาร์มนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็
โอเค
ก็
อุ๊ยอะไรข้างใน
ถุงดำไงเผื่อใครที่จำไม่ได้นะครับ ก็ ตะวันไฮโดรฟาร์มนี่ปลูกดาดฟ้านะครับ ก็จะทุลักทุเลหน่อยแบบนี้นะครับ อ้ายมันสูงแท้ เป็นบันไดที่ชันที่สุดในจังหวัดยะลาแล้วนะฮะบันไดที่นี่ ฮึบ ถึงแล้ว แปลงผักอันว่างเปล่าของเรานะครับ ก็ ตอนนี้ยัง อยู่ในขั้นตอนของการทำงานรอบแรกการปลูกรอบแรกนะครับ พื้นที่ปลูกก็จะว่างเปล่าอยู่อย่างนี้นะฮะ และนี่ก็คือต้นกล้าอายุเจ็ดวันของเรานะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเริ่มมีใบที่สามแบบนี้แล้วเนาะก็ตรงตามเกณฑ์ของ HydroPalmnic นะครับ รากยาวประมาณหนึ่งเซนเป๊ะเลยนะครับ แบบนี้ ใช่เลย ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเจ้าของฟาร์มนั้นไม่ค่อยได้ขึ้นมาดูแลสักเท่าไหร่นะฮะ ดูดูตื่นเต้นมากเพราะว่าเห็นผักพร้อมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการอนุบาลต้นกล้ากันโต๊ะทำงานของเราอยู่น่านส่วนสองโต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะวางกล่องปลูกจริงนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเรามีกล่องอนุบาล แบบนี้นะครับ ซึ่งเจาะไว้ กล่องละสี่สิบแปดหลุมนะครับ สี่สิบแปดหลุมสองกล่องก็จะเป็นเก้าสิบหกตรงกับฟองน้ำหนึ่งแผ่นพอดี แต่ว่าฟองน้ำของที่นี่นั้น อ๋อพอดีนะครับแต่ว่า <laughs> ลูกลูกฉีกเล่นไปหมดแล้วนะฮะเหลือเหลือรอดมาไม่กี่แผ่นนั้นนะครับ นี่บรรยากาศบนดาดฟ้านะครับ มีใครปลูกผักบนดาดฟ้ามั่งไหมครับ
แล้วมันจะดูดยังไงเธออย่างนี้หรอ มันไม่ได้อะ
หกสิบไหม
ห้าสิบห้าได้ไหม
อ่าทีนี้เวลาคนดูดปุ๋ยใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปในในนั้นก่อนค่ะ
ใส่นี้ก่อนนะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราดูดใหม่
ทีนี้เราเอาแกนกลางออกค่ะ
ฮะ
เอาแกนหลอดฉีดยาออก ดึงออกไปเลย
ดึงออกไปเลยเหรอ
ดึงออกไปเลย
แล้ว
อ่าทีนี้เอานิ้วชี้อุดรูไว้ นิ้วชี้อุดรูด้านล่างไว้อ่าแล้วก็เทปุ๋ยลงไปในถ้วยเลย ก็จะได้หกสิบซีซีเป๊ะเลย
จ้า เพื่อ
ก็มันดูดยากไง
โอเค ไม่บอกแต่แรกไง
โอเค เทลงไป
โอเคลงไป
อีกกล่องหนึ่ง โอเค ทีนี้ก็ไปลากสายยางมาเลยครับ อ่าผมอธิบายนะครับจะได้ไม่งงนะครับเนื่องจากว่าทิศตะวันออกก็คือ ฝั่งทางนู้นนะครับทางนี้คือทิศตะวันออกเราก็เลยวางกล่องอนุบาลไว้ริมทางนี้นะครับ ริมทางนี้เนาะเพราะว่าเราจะต้องวางถาดต้นกล้าไว้ทางนี้นะครับถ้าเราวางสลับที่กันเนี่ย เอ่อเงาของกล่องผักอนุบาลเนี่ยก็จะมาบัง เงาของถาดต้นกล้าของเรานะครับเราก็เลยวางถาดฝั่งนี้แล้วก็กล่องฝั่งนี้นะครับนี่เจ้าของแปลงนะครับเจ้าของฟาร์มเนาะ ตอนนี้ฟาร์มยังโล่งอยู่เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่านี่เป็นการปลูกรอบแรกเลยนะครับเมล็ดรอบแรกเลย แต่ว่าถ้าทำได้เต็มพื้นที่นี่ก็ เก่งไปเลยนะครับนี่คือโต๊ะปลูกของคุณเอนนะครับคุณเอนทำโต๊ะเหล็กฉากเอ้ยทำโต๊ะเหล็กกล่องนะครับไม่ใช่เหล็กฉากเนาะ เหล็กกล่องสวยงามแข็งแรงแบบนี้เลย ไหนๆก็ถ่ายโต๊ะแล้ว เอ่อสูงเจ็ดสิบห้าเซนนะครับแล้วก็กว้างเจ็ดสิบห้าเซนความยาวนี้สามเมตรนะครับหนึ่งโต๊ะหนึ่งตัวนี้ก็จะวางได้สิบกล่องปลูกพอดีนะครับอ่านี่คุณเองกำลังเติมน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเราเติมแค่ครึ่งเดียว โอเค
ต่อได้ต่ออยู่
ทีนี้เวลาเราใส่น้ำเราจะไม่ใส่แบบนี้เราต้องการให้ปุ๋ยมันเข้ากัน แล้วก็จะฉีดอ่าเป็นการกวนปุ๋ยไปในตัวเพราะว่าในกล่องนี้เรามีปุ๋ย B แล้ว
ใส่
ใส่ B ก่อน A โอเคที่จริงใส่ A ก่อนก็ได้แต่ว่ามีเหตุผลว่าทำไมต้องใส่ B ก่อน เพราะว่าตอนแรกมันเป็นกล่องเปล่าใช่ไหมครับถ้าเราใส่ A ก่อนเนี่ย ปุ๋ย A นั้นสีมันเข้มเห็นว่า สีมันเข้มอย่างนี้นี่คือปุ๋ย A เนาะถ้าเราใส่ปุ๋ย A ก่อน น้ำมันจะกลายเป็นสีเข้มเนาะพอใส่ปุ๋ย B ไปกล่องหนึ่งเนี้ยเราดูไม่ออกว่าอันไหนเราใส่ปุ๋ย A B ครบแล้ว
อืม
อ่าเพราะมันสีเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเราใส่ปุ๋ย B ก่อนค่อยเติมน้ำใช่จะได้กันลืมใส่ปุ๋ย B แล้วเติมน้ำแล้วค่อยใส่ปุ๋ย A ถ้าอันไหนเป็นสีเข้มก็แสดงว่ามีทั้ง A ทั้ง B แล้วเรียบร้อย
อันนี้ครึ่งยัง
ก็ประมาณนั้น
นี่น่าจะได้แล้วนะ
โอเค จากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ย A นะครับแน่นอนว่าเห็นน้ำใสๆแบบนี้ก็คือข้างในเป็นปุ๋ย B ผสมน้ำเปล่าแล้วเรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมนู่นไซลิงอยู่นู่น หกสิบซีซีนะครับ นี่เวลาใส่ระดับสายตาตั้งให้ตรงใช่ นั่นสายตาเพื่อนต่ำมากนะครับบอกให้ระดับสายตา หกสิบซีซีใส่ลงไป นี่โชว์โชว์กล้อง
ช้อน
ไม่ใช่สิ
แก้ว
รู้เลยว่าขี้เมานะครับ
เฮ้ย โอเค
โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเดินจะเดินทางไกลตรงนู้นนะครับเพื่อไปเปิดก๊อก
เปิดน้ำอีกเหรอ
เปิดน้ำอีกสิครับ
แล้วให้ปิดทำไมวะ
ก็จะได้ไม่ต้องเปิดน้ำให้น้ำเปลืองเปลืองน้ำ
โอเคโอเค
ทรัพยากรสำคัญ ไปเลยครับเจ้าของฟาร์มไปเลยครับเดินต๊อกต๊อกต๊อกไปเลยครับ ก็บ้านใหญ่บ้านโตก็จะลำบากแบบนี้นะฮะ ที่จริงพื้นที่สวยมากนะครับคิดดูนะครับว่าถ้ามีผักเต็มพื้นที่นี่โอ้อลังการงานสร้างเลยนะฮะ โอ้เห็นตรงนี้ก็เป็นผักแปลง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 ผักนะ <laughs> ไร่หนึ่งเลยเหรอ คุณเรียนคิดว่าจะปลูกผักมากน้อยแค่ไหนครับ
รอดูก่อนนะ จะรอดไหมนะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเราเราอยู่ยะลาเหมือนกันนะฮะบ้านบ้านเราไม่ได้ไกลกันมากแล้วก็เราใช้ของอุปกรณ์เหมือนกันวิธีการก็วิธีเดียวกันนี่เหมือนจะจับมือทำเลยทีเดียวนะฮะถ้าผมปลูกได้ก็ก็ไม่แปลกใจถ้าถ้าเพื่อนจะปลูกได้ด้วยนะครับแบตใกล้หมดแล้ว <laughs> ไปไหนมาวันนี้
เออนี่ได้ยังนี่ได้ยังได้ยังแก
ให้เต็มใส่ให้เต็ม
ให้เต็มเลยเหรอ โอเคโอเค
แน่นอนนะครับเวลาเติมน้ำในกล่องเนี่ยเราก็ฉีดไปแบบนี้เลยนะครับเป็นการกวนปุ๋ยไปด้วยในตัวเลยนะฮะแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำไปด้วย
เต็มยัง ได้ยังแกได้ยัง
โอเคประมาณนั้น
โอเค
อีกกล่องหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะโอ้ดูวุ่นวายดูลำบาก
ระวังต้น ต้นกล้าเรา
นี่คือสายสีหน้าและสายตาอันมุ่งมั่นนะครับ ของว่าที่เจ้าของแปลงผัก
ตั้งใจมาก
อันใหญ่โต
อย่าตายนะลูกอย่าตายนะจงโตขึ้น
อย่าตายนะแต่ว่าไม่เคยขึ้นมาดูเลยนะ ฝากเทวดาเลี้ยงสุดฤทธิ์นะครับ
จ้า ฝาก ดวงตะวันไว้แล้วจ้ะ
อืม แต่ว่าวันนี้อากาศดี
เออ
ที่จริงนัดคุณเอ็นไว้สี่โมงแต่ว่าตอนสี่โมงนั้นไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าแดดแรงมากวันนี้เหมาะแก่การปลูกผักสุดๆใส่ให้เต็มเลยจ้ะ
ได้ยัง อู้ทะลักทะลุทะลักแล้ว
และแน่นอนว่าเมื่อเสร็จแล้วเจ้าของฟาร์มของเราก็ต้องเดินทางไกลอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อไปปิดก๊อกน้ำตรงนู้นนะครับ ไกลมาก ไกลมากแม่ หลังจากนั้นแล้วก็ปิดฝานะครับ
เออมันสนิทดีพอดีเลย
มันก็ต้องพอดีสิมันมาด้วยกัน
มันพอดีเป๊ะเลย
อ่าทีนี้กล่องอนุบาลของเราก็พร้อมทำงานแล้วนะครับ ต้นกล้าพร้อมนะครับถ้วยปลูกพร้อมแล้วแล้วก็กล่องอนุบาลก็พร้อมแล้วนะครับที่จริงฟองน้ำนี่จะมีขอบแต่ว่าเอ่อ <laughs> เจ้าของฟาร์มตัวจริงนะครับลูกชายคุณเอ็นได้ทำการฉีกฟอฉีกขอบไปเล่นแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทำทำการให้
แหวก
เอ่อถาดผมแหว่งด้วยนะฮะ ทำลายทุกอย่างนะครับ อ่านี่ตัวอย่างต้นกล้าที่สวยงามนะครับ ย้ำนะครับว่านี่คือต้นกล้าอายุเจ็ดวันนะครับเราทำการเพาะเมื่อวันพุธที่แล้วเนาะ ต้องขึ้นมาดูทุกวันเต็มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาดูตอนเช้าเดี๋ยวย้ายกล่อง
จะยังไง
เดิม
อ่ามานี่มานี่มาที่เดิม
เอา
คนเรามันต้องอะแดปความรู้บ้าง
อะไร
จะทำอะไรเมื่อกี้
ก็จะไปทางนู้นไงอ๋อยกขึ้นไปเหรอ
จะไปทำฝั่งนี้
จ้า อืมเนื้อรากสวย
ใช่แล้วก็นี่คือ
ใส่
รากของต้นกล้าเจ็ดวันของคุณเอนนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่นี่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เสร็จออกมาก็จะประมาณนี้นะครับกับแสงแดดที่ใกล้หมดแล้วนะครับ นี่ต้นกล้าของเราตะมุตะมิเล็กน่าดูนะฮะแต่ว่าก็จริงๆก็โตตามเกณฑ์อายุเจ็ดวันนะครับ แอบดูซะหน่อยนะครับว่ารากถึงน้ำทุกต้นนะครับ โอเค ก็จะแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของฟาร์มนั้นควรจะมาเปิดดูทุกวันนะครับว่ารากเป็นยังไงบ้าง อ่าสวยงาม
สวยงามโอเค ใครครับไปเพาะเมล็ดกัน
แล้วก็แน่นอนนะครับ วันนี้เราอายุครบเจ็ดวันแล้ว แล้วก็เราอยากมีผักเก็บทุกเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเพาะเมล็ดรอบที่สองกันนะครับ สู้ๆ
สู้ค่ะ
ตัดภาพมาอีกครั้งหนึ่งผมก็กลับมาอยู่ที่แปลงของตัวเองแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนแข็งแรง แข็งแรงเหมือนผักที่ผมปลูกนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตกแน่นอน แน่แน่ แน่แน่